โอ้ทำดีมากอ๋อยัง R34
No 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 เอา
ไอ้หน่วยเหรอ
อธิษฐานเอสถานจันทร์อังคารอามาดิทับยามาน กี่ปีกี่เดือนกี่วันที่ผ่านเส้นทางมาแสนไกล JAK for my life แม้ว่าอุปสรรคจะหนักหนาพวกเราไม่เคยจะหวั่นไหวมีมารผจญมาขัดขาพวกเรายังคงต้องเดินก้าวไป JAK JAK We are forever ไอ้พวกที่ขี้อิจฉาไม่เป็นปัญหาเราเห็นเป็นแค่ปลิงมีคนที่ริษยามันแปลว่าเรานั้นแน่จริง
ยิ้มรับอรุณที่พุ่งผ่านในวันที่ใจยังฟุ้งซุ่มหลบในควันก็แค่แสงเรืองรองทอไปยังทางออกจะไม่มีทางหมอบให้อุปสรรคใดกันกั้นขวางต่อให้ผจญซากหนามจะไม่ยอมแพ้แม้ว่าทางมันจะไกลและจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาเหยียบย่ำฝันก็แค่ลองปลดปล่อยทุกความคิดที่มันพลุกพล่านต่อให้ความผิดหวังเข้ามาทุบหน้าว่าพิสูจน์สกาวในหมู่ดาวนับพันเอาชีวิตลงพนันเพราะยังเชื่อว่าสักวันมันจะคุ้มค่าไม่เป็นไรถ้าไม่ท้อและไม่แท้บ้างความจะปวดในสักวันคนจะแคล้วคลาดบอกลาทุกน้ำตาที่มันโรยรินและเก็บเกี่ยวทุกความสุขออกไปโบยบิน
กี่ปีกี่เดือนกี่วันที่ผ่านเส้นทางมาแสนไกล JAK for my life แม้ว่าอุปสรรคจะหนักหนาพวกเราไม่เคยจะหวั่นไหวมีมารผจญมาขัดขาพวกเรายังคงต้องเดินก้าวไป JAK JAK We are forever ไอ้พวกที่ขี้อิจฉาไม่เป็นปัญหาเราเห็นเป็นแค่ปลิงมีคนที่ริษยามันแปลว่าเรานั้นแน่จริง
ไม่ได้มี your boy แต่กูยั่ว JK right here แก๊งกูเป็นแบบเนี้ยอยู่ในคนแทบเฟี้ยวเธอของพวกมึงแอบเลี้ยวตอนกูกำลังแดกเคี้ยวสายตาแหลมเปียวหมากไม่ไปเดินอย่าเคี้ยวอย่าทำกูเยอะต้องมึงเยียมีอะไรที่มึงอยากจะเจียแล้วกูบอกได้ประเดียวอ๋อแล้วกูบอกได้ประเดียว ผู้ชนะไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มแต่มันต่างกันคือไม่เลินและไม่เคยล้มอุปสรรคหนักหนาก็ไม่เคยทบมันยิงล้อล้อมให้กูตายแต่ได้เคยพบ
โอ้ยเฮีย โอ้ my god
แม้ว่าโชคจะร้ายและพวกเราแค่ทั้งหอและก็ร้ายกว่าโจแม้ดวงดาวกำลังโยกย้ายแต่ก็มันคงไม่โดนอะไรมาก่อน
กี่ปีกี่เดือนกี่วันที่ผ่านเส้นทางมาแสนไกล JAK for my life แม้ว่าอุปสรรคจะหนักหนาพวกเราไม่เคยจะหวั่นไหวมีมารผจญมาขัดขาพวกเรายังคงต้องเดินก้าวไป JAK
โอ้ my god
JAK We are forever ไอ้พวกที่ขี้อิจฉาไม่เป็นปัญหาเราเห็นเป็นแค่ปลิงมีคนที่ริษยามันแปลว่าเรานั้นแน่จริง
แม้ทางมันจะแสนยาวไกลและไม่ว่าอะไรอีกมากมายที่ต้องเจอ แต่แน่นอนว่าพร้อมจะไปมันจะสักเท่าไรจะยังไงก็พร้อมเดิน yeah we ready to move for love with the crew และพร้อมที่จะลุ On ไป chase dream
เย็ด
ในทุกวินาที and finally มันคงไม่ต้อง prove 'cause we
ตอตติเหรอ
ชีวิตไม่ได้เป็นในแบบที่เราคิด
make it.
แต่ชีวิตเป็นแบบที่เราทำก้าวเดินวันใหม่จดหมายต้องพิชิต อย่าไปคิดไขเรื่องวันวานเรียนรู้ไปต่ออยู่บนคลื่นไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงเอยถ้าเกิดหกล้มเราอาจจะได้แผลแต่ถ้าเรายอมแพ้ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีบทกวีใดที่จะเปลี่ยนความหมายถ้าประสบการณ์สั่งสมมันมาเป็นเวลานานสรรสร้างมันมาเป็นปรากฏการณ์และมันงดงามคนเดิมอาจจะเป็นเด็กบ้าแต่จะเป็นเหล็กกล้าในเวลาผ่านไฟ
ตกใจเลยเฮีย
เรื่องร้ายๆที่มันได้เข้ามาจะเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่านไปมา fuck
โอ้ โอ้ W in the chat boy ไอ้เฮียดีมากครับโอ้โห รวบรวมทุกเรื่องราวนะครับทุก สิ่งที่เราพบเจอมาตลอดในการที่อยู่ ร่วมกันนะใช้ชีวิตร่วมกันนะเก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะครับผม เก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะว่าเรื่องราวโอ้โหจะแย่จะดีจะสุขจะทุกข์แม่งรวมหมดเลย นะครับแล้วก็ยังมีหนึ่งคนนะเอ้ยอันนี้โอเคนะมีมันทำให้รู้เลยว่าเออใส่ใจจริงๆนะหมายถึงว่าตัวพีเอสแกนะ อย่างน้อยๆอะทุกเรื่องราวหรือว่าอะไรอะไอคนที่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอะ หมายถึงว่ามันก็ยังเฝ้ามองอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่อย่างน้อยๆก็เราก็คิดว่ามันยังเฝ้ามองทุกเรื่องราวที่เราผ่านกันไปตลอดอย่างเงี้ย ยังมีคนที่คอยเฝ้ามองกัน อยู่ห่างๆนะ อันนี้ดีจริงๆครับดีจริงๆครับดีจริงๆครับพี่บอกเลยดีมากฮะ ดีมากครับ ดีมากครับโอ้ MV สื่อมาดีมากครับ ไอ้เหี้ยคนทำ MV คนอะไรดีใจตายแล้วมึงดูดิมีแต่คนแบบโอ้ยเหี้ยชื่นชม MV โอ้โห MV ดีมากทำถึงมากอะไรเงี้ย การเล่า story การเล่าเรื่องราวข้างในนี้แม่งยังแบบ We are forever อย่างที่บอกสุดท้ายมันก็จะเป็นเรื่องราวเรื่องหนึ่งอะนะสำหรับ JK นะ มันจะเป็นหนังสือเล่มหนึ่งอะที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะ หนังสือที่เดินทางผ่านเรื่องราวมันตั้งกี่ปีอะ5-6 ปีอะ5 ปี4 ปี5 ปีนะเนาะเรื่องราวเรื่องหนึ่งฮะที่หนังสือเล่มนี้ตอนนี้มันก็ยังดำเนินอยู่นะ แต่ว่าถึงฉากสุดท้ายแล้ว ฉากท้ายๆแล้ว บทท้ายๆแล้ว มันผ่านบทที่เข้มข้นมาแล้วนี่ก็ถึงบทท้ายๆแล้วครับหนังสือ แต่ไม่รู้ว่าจะมีตอนอวสานตอนไหนนะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็นั่นแหละ อยากให้ทุกคนนะครับ อยู่ด้วยกันจนถึงตอนจบบริบูรณ์แล้วกันนะครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าจบบริบูรณ์จะเป็นยังไงวะนะ แต่แม่งไอเวลาพวกนี้แม่งไวนะไวมากนะไอเรื่องราวที่แบบเมื่อก่อนนี่เคยแบบ จะเป็นจะตายกับมันอะแต่พอเรื่องราวมันผ่านไปแล้วเนาะมามองดูตอนนี้รู้สึกเฉยๆไอ้เหี้ยไม่เห็นมีอะไรเลย